ผมไม่ได้สนใจหรอกจะเป็น ประธานกรรมาธิการหรือไม่เป็น ไม่เป็นก็ได้เป็นก็ทำงานให้พี่น้องประชาชน นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวมันก็เป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น นายสิระ นะครับหรือคุณปรินา ไม่ว่าสภาเล็กสภาใหญ่ก็ป่วนผมกวนผม อะไรต่างๆนี้ยิ่งกวนผมได้มากยิ่งได้รางวัลจากพรรคอีกโอ้เลยแสดงบทบาทกันอย่างเต็มที่นะครับ เมื่อเมื่อประพฤติตัวเช่นนั้น ผมก็จะเป็นที่ต้องตรวจสอบ นะ ประวัติบุคคลทั้งสอง ทั้งสามคนนั่นแหละนะ นะ คุณปรินาก็ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้ว นะถูกฟ้องคดีบุกรุกป่า แถมพ่อโดนด้วยอีกนะ นะครับครบเซต นะคุณสิระเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องตรวจสอบกันดูนะก็ตรวจสอบจนก็ได้ว่าเคย ต้อง โทษจำคุกนะครับคดีข้อหาข้อฉ้อโกง นะที่ศาลแขวงปทุมวัน นอกจากนี้ยังมีเช็คอีกคดีที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ นะครับ มีคดีอื่นผมก็ตรวจสอบหมด นะเพราะว่าเรื่องเช็คสี่คดีเนี่ยศาลพิพากษาจำคุก นะทั้งสี่คดีเลย ห้าเดือนห้าเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเป็นปีหนึ่งพอดี นะครับแต่ที่ไปเตะเขากรามหักเนี่ย ที่จังหวัดแพร่นะครับ ศาลรอลงอาญา ไปขับรถชนคนตายแล้วหนีที่ประจวบ ศาลรอลงอาญา นะครับ เนี่ยต้องโทษศาล นะขนาดขับรถชนคนตายแล้วหนีอย่างรอ ก็ให้มามีบทบาทในสภาอย่างนี้นะครับ ถ้าจำคุกไปแล้วมันก็หมดจบไปแล้วใช่ไหมฮะ เอาละครับ ก็เมื่อตรวจสอบได้ ผมก็ต้องขอเอกสารต่างๆทั้งหลายไปยัง ศาลไปยังสถานีตำรวจเหล่านี้นะครับก็ได้คำพิพากษามาหลายๆคดีเนี่ยมันจะมีแค่คดีเดียว ที่ ทำให้ขาดคุณสมบัติ นะครับก็คือคดีฉ้อโกง เรื่องเช็คมันพรบเช็คเนี่ย ไม่เกี่ยวนะครับทำร้ายร่างกายขับรถชนคนตายไม่เกี่ยว นะเพราะรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสิบเขาบอกว่า เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุด ในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญา คำว่าเคยต้องคำพิพากษานี่ไม่จำเป็นต้องจำคุกนะครับ รอลงอาญาก็ได้ นะฮะ นะแต่ว่า เมื่อขอไปศาลแขวงปทุมวัน คดีมันยี่สิบกว่าปีแล้ว ศาลเขาก็มีให้เฉพาะคำพิพากษาศาล ชั้นต้นนั่นเองนะครับ นะเขาไม่ส่งหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดมาให้ นะ เพราะหัวหน้าปัจจุบันเนี่ยเขาไม่กล้าเซ็นรับรองว่าจะเป็นยังไงไหมก็ไม่เอาตัวเขามาเสี่ยงด้วย เพราะฉะนั้นผมก็ได้แต่คำพิพากษาศาลชั้นต้นมา แต่คนอย่างผมหมายถึงเป็นตำรวจนายตำรวจระดับสูงพนักงานอัยการ นะครับหรือว่าผู้พิพากษา หรือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่เป็นผู้พิพากษาเนี่ยมองแค่นี้ก็ออกแล้วนะครับ ว่าคดีมันถึงที่สุดแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะว่าระบบการจัดเก็บสารบบเอกสารของศาลเขาเนี่ยนะ พอยี่สิบปีก็ต้องทำลาย นะก่อนจะมีคำพิพากษาศาลชั้นต้นคุณจะเบิกความฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยยังไงอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับเมื่ออุทธรณ์มีคำอุทธรณ์คำแก้อุทธรณ์ฎีกามีคำแก้ฎีกาเขาเผาทิ้งหมด นะครับยี่สิบปี เขาก็จะเก็บไว้เฉพาะ คำพิพากษาเท่านั้นเอง งั้นคดีนี้ไม่มีคำพิพากษาศาลฎีกาไม่มีคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ มีคำพิพากษา ศาลชั้นต้น แห่งอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ มันก็แสดงว่าจบด้วยคำพิพากษาชั้นต้นคือติดคุก สี่ปี ส่วนจะเอาเงินไปชดใช้ผู้เสียหายตามคำพิพากษาของศาลหรือไม่ก็ศาลเขาไม่ได้เกี่ยวด้วยใช่ไหมฮะ นะเพราะฉะนั้นก็ ติดคุกไปสี่ปีส่วนที่คุณสิระ ให้การต่อศาลนะหรือสื่อทั้งหลายว่า หลังจากมีคำพิพากษาแล้วก็ประกันตัวไปนะครับไปชดใช้เจรจาชดใช้ค่าเสียหายจนจบแล้วก็ก็ถอน ถ้าก็ถอนฟ้องนะถ้าประกันตัวไปจริงก็ถอนฟ้องนะ มันก็ต้องมี รายงานกระบวนพิจารณา ถอนฟ้อง อยู่ติดกับคำพิพากษานี้ด้วยมันจะได้ถือว่า คดีนี้มันจบแล้วใช่ไหมเมื่อไม่มีก็แสดงว่าไม่มีการไปเจรจากันไม่มีการไปถอนฟ้องกัน นะครับ แล้วยิ่ง ผมตรวจสอบเพิ่มเติมเข้าไปอีกไอ้ผู้เสียหายเป็นตำรวจนี่เขาเซ็นชื่อยศพันตำรวจตรี ผมก็ตรวจสอบไปจนกระทั่งได้ว่าพันตำรวจตรีนี้เป็นใครปัจจุบันรับราชการอยู่ที่ไหนก็เป็นรองผู้การอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดภูเก็ต ผมก็เชิญตัวมา สอบปากคำซักถามเขาก็มาให้ปากคำนำจำนวนการสอบสวน นะที่เขาเก็บไว้นะยี่สิบกว่าปีกระดาษเหลืองอ๋อยเลยนะครับ มาให้ผมก็ส่งตัวนี้ไปศาลรัฐธรรมนูญด้วยเขาก็ให้การกับผมว่าเขาถูกคุณสิระฉ้อโกง นะก็เลยไปแจ้งความตำรวจปทุมวัน นะครับ ตำรวจก็มีความเห็นสั่งฟ้องอัยการก็สั่งฟ้องนะครับ นะปกติเนี่ย คดีมันจะแบ่งเป็นสองประเภทมีตัวผู้ต้องหาก็ไม่มี ถ้ามีตัวผู้ต้องหาก็หมายความว่าออกหมายจับตัวมาประกันตัวมาก็ส่งฟ้องศาลไปถ้าไม่มีตัวก็ส่งฟ้องศาลก็ไม่ได้นะครับพนักงานอัยการมีความเห็นสั่งฟ้อง หมายความว่ายังไงรู้ไหมครับ หมายความว่ามีตัวอยู่ แล้วตัวมันอยู่ที่ไหนล่ะ นะ ในวันที่พันตำรวจตรีเขมรินทร์ไปเบิกความต่อศาล ก็เห็นเจ้าหน้าที่เรือนจำควบคุมตัวนักโทษชายสิระเจนจาคะในชุดนักโทษใส่ตรวนที่เท้า นะเข้ามาในห้องพิจารณา นะ พอถึงเวลาสืบพยานศาลก็ถาม จะให้การยังไงจะรับสารภาพหรือปฏิเสธ ถ้าปฏิเสธก็เบิกความสู้กัน ก็ปรากฏว่าคุณสิระให้การรับสารภาพศาลก็เลยจำคุกไป แปดเดือนนะครับลดเหลือสี่นะฮะ แล้วก็ ให้ชดใช้ ผู้เสียหาย สองแสน บาท พอพิพากษาเสร็จลงชื่อ ที่ศาลเสร็จนะ ผู้คุมก็คุมตัว คุณสิระเข้าเรือนจำกลับไป ไปจำคุกเพิ่มอีกสี่ปี ผมก็นับดูเรื่องเช็คหนึ่งปีเนี่ยนะฮะสี่คดี คดีแรกถูกจำคุกเมื่อมกราสามแปด นะคดีสุดท้าย จะครบสิบสองเดือนมันก็ต้อง มกราสามเก้า เพราะในช่วงที่ ฟ้องคุณสิระคดีนี้คือวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาสามแปดก็อยู่ในระหว่างช่วงนี้ก็คือคุณสิระถูกจำคุกอยู่นะครับ ถูกจำคุกอยู่ก็ถึงไปเอาตัวจากเรือนจำมา แล้วพอศาลจำคุกก็แทนที่จะได้ ออกจากเรือนจำมกราสามเก้าก็ต้องบวกไปอีกสี่เดือน นะครับ คนเป็นตำรวจคนเป็นอัยการกันผู้สาเขาดูรู้หมด เพราะฉะนั้นคุณสิระจะให้การปฏิเสธจะเอา พี่ชายชื่อนายโสพล มาเบิกความอย่างงู้นอย่างนี้อะไรมันเท็จทั้งนั้นนะครับ นะสร้างเรื่องสร้างราว ขึ้นมานะฮะ ทั้งนั้นทั้งสิ้นทั้งปวงนะครับซึ่งจะต้องรับผิดชอบอีก แต่เรื่องนี้นะ ผมก็พยายามหาพยานหลักฐานทุกด้านนะ ก็ ไปให้ไป ตรวจสอบที่กองทะเบียนประวัติอาชญากรรมตำรวจ เพราะเคยติดคุกเคยต้องโทษเคยมีคดีอะไรก็ต้องมี เก็บเป็นข้อมูลไว้ดี ปรากฏผู้การกองทะเบียน ประวัติอาชญากรรม ตอบผมมาว่า ไม่มีประวัติ แม่ นี่เป็นความบกพร่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ไม่เก็บเอกสารเรียบร้อยมีไม่มีผมไม่รู้ผมไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ตัวเองได้แต่เขาตอบว่าไม่มี เนี่ยแสดงว่าแย่ฝาก ผู้จัดการตำรวจแห่งชาติไปปรับปรุงหน่อย ผมมีหนังสือไปถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์ขอหลักฐาน การ จำคุกในสิระเจนจาคะทุกคดี ผู้จัดการเรือนจำตอบกลับมาว่าไม่มี เพราะอะไรเพราะนายสิระเป็นสสพรรคพลังประชารัฐที่มีคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่มีก็บอกไม่มีนะครับ ผมจะไปบีบเค้นก็บอกว่ามีได้ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาบอกไม่มี เราก็มีตรงนั้นก็ไม่เป็นไรแต่พยานหลักฐานเราที่มีเรามีอยู่ก็ ว่าไป ส่วนสู้คดีของเขาเขาก็บอกว่า ให้กรมราชทัณฑ์มีหนังสือแจ้งไปยังศาลว่าใน ปีสี่ห้าน้ำท่วมหมดเอกสาร นะถูกน้ำท่วมหายหมดไม่มีหลักฐานส่งศาลนะ เอากันทุกอย่างเอาทุกลูกนะครับ นะ แต่ผม เชื่อว่าพวกศาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นผู้ศาหลายคนหลายท่าน เพราะฉะนั้นก็จะรู้ระบบรู้กระบวนการดี เพราะฉะนั้นเมื่อทำการไต่สวนไปอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วผลก็เลยสรุป มาอย่างเมื่อวานที่ทราบกันอยู่ว่า ศาลวินิจฉัยว่าคุณสิระขาด คุณสมบัติในการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เพราะ เคยต้อง โทษคำพิพากษาถึงที่สุดในคดีเกี่ยวกับทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญา คดีเกี่ยวกับทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามีอะไรบ้างครับนะลักทรัพย์ยักยอกทรัพย์ฉ้อโกงทรัพย์อะไรต่างๆเหล่านี้นะ นะครับ ข้อหาใดก็ได้นะ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพ้นสภาพไป ศาลก็วินิจฉัยอย่างนั้น แล้วต่อไปจะเป็นยังไง ก็เป็นหน้าที่ของสภาเป็นหน้าที่ของกกต เป็นหน้าที่ของกกตเป็นไงครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ไป แจ้งความดำเนินคดีที่กกตเพราะเขาไป ไปแจ้งความเท็จกับกกตกกตในเวลาสมัครเนี่ย นะกกตก็มีแบบฟอร์ม นะเคยต้องโทษไหมเขาก็ขีดไม่เคยต้องโทษ กกตเขาก็รับทีถ้าบอกเคยต้องโทษกกตก็ไม่รับแล้วใช่ไหมฮะ แล้วผมก็ถือว่านี่แจ้งความเท็จกกตผมก็ต้องไปร้องทุกข์ที่กกต ร้องทุกข์เสร็จผมก็ให้การผมก็นำพยานพันตำรวจตรีเขมรินทร์อะไรต่างๆ ไปให้การด้วยนะครับ กกตก็ทำหน้าที่นะ ได้เรียบร้อย ทางเลขากกตก็สรุปว่า คุณสิระขาดสมบัติ ส่งไปกรรมการ กกต ปรากฏว่ากรรมการกกตบอกให้รอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ก็โอเคตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปกกตก็ต้องเรียกตัวคุณสิระมานะครับไม่ต้องฟังพยานหลักฐานอะไรทั้งสิ้น เพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมันผูกพันทุกองค์กรอยู่แล้วนะครับ นะก็เรียกตัวมารับทราบข้อกล่าวหาและสรุปฟ้องได้เลยนะครับ อัตราโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี แต่แล้วแต่ศาลนะครับ ขั้นต่ำก็จำคุกหนึ่งปี ถ้าเจอศาลโหดๆหน่อยนะ จำมันสิบปีเลยก็มันรู้แล้วรู้เรื่องไปนะครับ จะได้ไปสร้างความเสียหายกับใครอีก นะครับปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน อันนี้ก็แล้วแต่ศาลนะครับถ้าจำคุกหนึ่งปีก็ปรับ สองหมื่น ถ้าสองปีก็ สี่หมื่น อะไรเงี้ยนะปีละ สองหมื่น สิบปีก็ สองแสน ที่สำคัญคือตัดสิทธิ์ ทางการเมืองยี่สิบปี ตัดสิทธิ์ทางการเมืองยี่สิบปีเป็นยังไง ก็ไปลงรับสมัครเลือกตั้งไม่ได้ภายในยี่สิบปีนี้ ไปใช้สิทธิ์ก็ไม่ได้ อยากจะเลือกคุณประยุทธ์ อยากจะเลือกเมียตัวเองที่จะอ้างจะว่าไปลงเขตหลักสี่แทนเงี้ยลงไม่ได้ นะครับเพราะถูกตัดสิทธิ์แล้วยี่สิบปี ยี่สิบปีก็อายุเจ็ดสิบเจ็ดพอดี นะครับแล้วค่อยเจอกันใหม่คุณสิระ ผมผมจะรอนะ นะครับ นอกจาก เรื่องความเท็จที่กกตแล้วเนี่ยนะฮะ ทางสภา ทางสภาเนี่ยนะ เมื่อศาลวินิจฉัยว่าคุณสิระขาดคุณสมบัติ ถือว่าไม่ได้เป็นสสเลยเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มีนา สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นี่ก็สองปีเศษแล้วใช่ไหมฮะ งั้นบรรดาเงินเดือนทั้งหลาย นะฮะบรรดาเบี้ยประชุมการบริการทั้งหมด บรรดาค่าใช้จ่ายที่คุณสิระนั่งเครื่องบินไปด่าตำรวจที่ภูเก็ตหรือที่ไหนไหนๆอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ บรรดาสวัสดิการต่างๆทั้งหลายที่คุณสิระอาจจะเบิกในการรักษาค่าพยาบาลต่างๆทั้งหมด นะ ทางสภาต้องเรียกคืนหมด นะเรียกคืนเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ ก็เงินเดือนสสนะครับ นะแสนเศษๆนะถูกหักภาษีบ้าง นะอะไรบ้างเอาก็เหลือสักแสนหนึ่งนะครับ เหลือสักแสนหนึ่งก็ปีละเท่าไหร่ ล้านสองสองปีกว่านะครับ คุณสิระมีผู้ช่วยสสนะหรือผู้เชี่ยวชาญประจำตัวแปดคน นะครับผู้ชำนาญการเนี่ยเดือนละสองหมื่นสี่นะครับ เชี่ยวชาญต่างๆนะครับ คนละหมื่นห้าอีกเจ็ดคนนะรวมทั้งหมดประมาณเดือนละแสนสาม ปีละล้านสามสองปีเศษเท่าไหร่ นะครับ รวมทั้งหมดคุณสิระต้องจ่ายเงินในส่วนนี้คืน สิบล้านกว่าบาทนะครับสิบล้านกว่าบาท แล้วกกต เมื่อคุณสิระขาดสมบัติแล้วกกตก็จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ครับ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในการเลือกตั้งคุณสิระต้องเป็นคนจ่าย นะ กกตเองก็ต้องจ่ายไปก่อน แล้วก็เรียกจากสิระสิระไม่จ่ายก็ต้องฟ้อง นะครับเวลาฟ้องก็ต้องฟ้องฟ้องทั้งค่าใช้จ่ายใช้ไปเท่าไหร่ฟ้องทั้งดอกเบี้ยด้วยนะครับ เป็นอย่างนั้น นะก็ว่ากันไป นอกจากนั้น คุณสิระไม่ได้แจ้งความเท็จที่กกตอย่างเดียวเนี่ย ก็แจ้งความเท็จที่สภาอีก ในการขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ยเขาก็จะต้องมีกรอกไว้ ว่าเคยต้องโทษไหม เขาบอกไม่เคย ไม่เคยเขาก็เสนอขอพระราชทานไปนะครับท่านก็โปรดเกล้าให้เครื่องราช นะครับได้เครื่องราชมาอันนี้ก็เท็จอีก ผมก็ขอเอกสารไปที่เลขาธิการเอเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนี่แหละ เขาบอกเอกสารส่งไปเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหมดแล้ว ผมก็ขอไปที่เลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับ ทั้งรองเลขาซึ่งปฏิบัติหน้าที่แทนเลขาทั้งเลขานะครับคณะรัฐมนตรี ก็เป็นนักกฎหมายทั้งนั้นทำงานเป็นเลขาคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะต้องรู้กฎหมายอย่างเชี่ยวชาญเลยล่ะ ปฏิเสธ ไม่ให้ผมโดยอ้างว่า นะ ผิดไม่เป็น ไปตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล ข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลให้ไม่ได้ ความจริงไม่ใช่นะ ข้อมูลส่วนบุคคลใช่ว่าคุณสิระเกิดเมื่อไหร่นะ เรียนอะไร ทำการศึกษาอะไรนะทำงานที่ไหนบัตรประจำตัวเลขอะไรนี่ข้อมูลส่วนบุคคล ไอ้การมาแจ้งความเท็จต่อสภาเรื่องขอเครื่องราชเนี่ยมันเป็นเรื่องของราชการไม่ใช่ส่วนบุคคล นะแล้วเขาที่อ้างพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลข่าวสารผมก็ไปเปิดดู มาตราสี่เขายกเว้นการกระทำของสภาผู้แทนราษฎรหรือการบริการอะไรต่างๆเหล่านี้ นั้นผมทำไปผมทำในฐานะประธานกรรมาธิการที่ขอไปเนี่ยนะครับ แต่ ไม่ยอมให้ ไม่ยอมให้เพราะฉะนั้นเมื่อผมตั้งเรื่อง คุณสิระแจ้งความเท็จเกี่ยวกับ การขอเครื่องราชไปไหน ผมก็ต้อง จับคุณธีรพงษ์เลขาคณะรัฐมนตรีรองเลขาที่ปฏิเสธเนี่ย นะครับ มาดำเนินคดีด้วยฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ นะผิดทั้งประมวลกฎหมายอาญาทั้งพรบข้อมูลคุ้มครองส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ นะเพราะอะไรเพราะช่วยเหลือ นะผู้ช่วยเหลือไม่ต้องการให้นายสิระนะถูกดำเนินคดี และเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาเช่นนี้แล้วเนี่ย มันก็ผูกพันไปหมดนะ ฉะนั้นผมก็ต้องดำเนินคดีทั้งสองคนนี้ด้วยนะครับในข้อหาดังกล่าวเนี่ยนะครับ นะก็อยากรับใช้ อยากรับใช้นักการเมืองกันนัก นะ ไม่ยอมทำตามกฎหมายอะไรต่างๆนั้นก็ว่ากันไปนะครับ นะก็ คงจะมีรายละเอียดนะ ชี้แจงกับท่านตรงนี้นะ ครับ